ทุกอย่างเมืองอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้พาพี่น้องมา กุดหว้าพี่น้อง มาเบิ่งงานบั้งไฟตะไลล้านมื้อนี้คือมื้อจุดพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ผมก็ปล่อยไป4-5บั้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟตะไลล้านว่าสิเป็นแนวใดเบิ่งบรรยากาศพี่น้องรถหลายๆ คนเริ่มมาแล้วพี่น้อง อันนี้คือ ป้ายพี่น้องบุญบั้งไฟตะไลล้าน พาพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปในงานว่าจะเป็นแบบใดอันนี้เป็นเส้นทางหลักพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่ เฮาอยู่หน้าเทศบาลตำบลกุดหว้าอันนี้มาเบิ่งทางเขาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางเขาพี่น้องตอนนี้ คนยังบ่ทันได้มาหลายครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คนเริ่มทยอยเข้ามาแล้วพี่น้อง มีหม่อง ตรวจคัดกรองพี่น้อง หม่องคัดกรองมีพี่น้องเพราะว่าก่อนที่เข้าไปในงานนี่ต้องตรวจ โควิดพี่น้องจุดคัดกรองพี่น้อง บั้งไฟก็ปล่อยไปหลายบั้งแล้วพี่น้องมึงเนี่ย รถนี่ติดยาวเลยพี่น้อง บรรยากาศครับทางเขา
สำหรับบั้งไฟตะไลแสนเราให้จุดไม่เกิน2
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา
คน
ย่างเข้ามาหอดในงาน
รับผิดชอบคนละ2 รูห้ามหมุน
บั้งไฟจุดไป 6-7บั้งแล้วพี่น้อง
ไม่อนุญาตให้หมุนนะครับยกเว้นบ้องไฟล้าน
อันนี้เป็นข่ายบั้งไฟ ตะไลหมื่นพี่น้อง
ไม่เกิน2 รอบเนาะ
ความยาว3 เมตรพี่น้อง
ช่างว่าจะ
เบิ่งกงรถพี่น้อง
สัญญาณไฟมาแล้ว
คน
รูดัน
กำลังเริ่มมาพี่น้อง
มีทั้งดันทั้งหมุนอีสักครู่
อันนี้เป็นค่ายบั้งไฟศิษย์วัดป่าพี่น้อง
ไฟ ลำดับที่ 10 คัมภีร์อาร์ลมฟ้าจุดแล้วครับท่าน
จุดแล้วครับพี่น้องบั้งที่ 5ที่6 พี่น้อง
วิ่งเลยนะครับลูกมีแต่ลูกศิษย์ของผมทั้งหมดนะครับอยู่ในนั้นวิ่งเข้าบังเกอร์นะครับหมดแล้ว
จุดแล้วครับ มาเบิ่งบั้งไฟบั้งนี่พี่น้อง
ขึ้นแล้วครับท่านโอ้ยกมือทีนี้เลยนะศิษย์คัมภีร์อาร์ลมฟ้าขึ้นอย่างสวยงามครับ นี่นะครับรับประกันโดยช่างตี100 โลครับ
แล้วจะทำลายสถิติได้หรือไม่นำไปแล้ว 736.37
โอ้บั้งไฟบินสูงนี่พี่น้อง
เฉียดฟ้านะครับนำไปแล้ว
ป้าโทบั้งไฟ บินสูงพี่น้อง
ดูว่าบ้างนี้นะครับจะทำลายสถิติวันนี้ได้หรือเปล่า
ป้าดิโทล่มกลางสมบูรณ์พี่น้องป้าดิโท
ลงจากกลางไหมกลางสมบูรณ์ไหมครับ เอากลางสมบูรณ์นะครับ
รับรองเวลา 300 แน่นอนพี่น้องเวลา ล่มกลางสมบูรณ์พี่น้อง
ภาคขี่ข้านบ่ออกไปเบิกจัก
ติดลมสูงแล้วป้าดิโท
ขอบคุณหลายๆครับโคตรอยู่แต่หลังค่ายนะพอออกไป
ติดลมสูงแล้วพี่น้อง
ยกโป้แสดงว่ากลางอย่างสมบูรณ์
แนมบ่เห็น ทีมงานเราจะดูอากับกิริยาของทีมงานก็รู้นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับขอความกรุณาอย่างนี้นะครับอย่านำเก้าอี้กองอำนวยการออกไปนอก
ติดลมบนแล้วพี่น้อง
เขตนะครับอย่า
บรรยากาศงานบั้งไฟแต่ละลานกุดหว้าพี่น้องสดๆพี่น้อง
ดึงไปนั่ง ข้างนอกนะครับเราให้ใช้ในแถวเต็นท์นี้นะครับ ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ
ผู้ใดออกนอก
คนนี่เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง
ครับ
เริ่มหลายแล้วพี่น้องอันนี้ผมมาแต่เช้าพี่น้องแต่บั้งไฟจุดไป6-7บั้งแล้วพี่น้อง
ต้องอยู่ข้างในเหมือนผม
ว้าติดลมบนพี่น้องเลย
นั่งเก้าอี้ได้นะครับ
เราจะไว้
ลำดับที่ 11ครับเข้าเลย
บรรยากาศดีมากๆเลยครับมื้อนี้
ไถใหญ่นะครับ
ติดลมบนแล้วพี่น้อง
ไถใหญ่
ลำดับที่ 11นะครับคันนี้
ครับข้อมูลของส.สวัสดิ์รถไถใหญ่
ติดลมลอยลงมาลองพี่น้อง
ไม่อยากพูดเพราะว่าหัวหน้าทีมงานดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถพ่วงชนรถไถ
มารอลุ้นบั้งต่อไปพี่น้อง
จะขอลาครับสัญญาณไฟมาแล้ว
ครับมาเบิ่งบั้งต่อไปเป็นของ
ไฟของค่ายศิลปะนี่มี7บั้ง
ศิวัดป่า
จนลุก อันเบ้าบั้งได้ก็ได้
เป็นบั้งไฟกงหน่อยพี่น้องมาบลุ้นว่ามันจะขึ้นบ่พระอาจารย์ว่ากงหน่อยพี่น้อง
จุดแล้วครับผม
จุดคนเดียว
มารอลุ้นพี่น้อง
ขอบคุณนะครับโนเมน ครับเข้าแล้ว
โอ้ไปได้พี่น้อง ไปได้พี่น้อง ลำโตดีพี่น้อง ขึ้นเพียงที่นี่พี่น้องป้าเดโท ศิษย์วัดป่าพี่น้อง บินสูงพี่น้อง องศาดี ป้าดองศาดีพี่น้องขึ้นปึ๊บล่มกลางวะ ล่มกลางวะ ล่มกลางวะ โอ้ล่มกลางสมบูรณ์พี่น้องป้าดโถ9 เมตรพี่น้องล่ม สมบูรณ์พี่น้องล่ม ป้าดพี่น้อง9 เมตรพี่น้อง ลมติดลมยางงามสวยงามเลยพี่น้อง
ครับผม
ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกล้องซูมบ่ได้หลาย พี่น้องเบิ่งแล้วกด
ให้มีส่วนร่วมนะครับ
ติดตามนะพี่น้องเด้อ เป็นมีกำลังใจถ่ายแล้วก็มีเงินซื้อกล้องถ่ายพี่น้องเบิ่งดีๆพี่น้อง
เขาจะให้สัญญาณเราตลอดว่า ถ้าร่มกลาง
ลมเขาเมฆพี่น้องโอ้ขี้ฟ้าทำพี่น้องมื้อนี้ตัวโผล่มาแล้วพี่น้อง
ครับลำดับที่ 13
โผล่มาแล้วลมสวยงามพี่น้อง
แดงปลายฟ้า
ออกมาแล้วครับพี่น้องกลางลมโอ้ลม ทั้งเทิงน่ะลมความยาวกว้าง9 เมตรพี่น้อง กำลังลอยเทิงอากาศพี่น้อง
เวลายังเป็นทางการสอสวัสดิ์รถไถใหญ่2เริ่มเป็นทางการ
สวยงามพี่น้อง
332
นี่แหละครับค่ายนี่แหละครับ เหลืออยู่4บัง
ตอนนี้ ขอเบรก10 นาทีนะครับให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายแป๊บนึง
เหลือหลายพี่น้องไฟค่ายที่วัดป่าปล่อยไปแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ อันนี้แหละพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาโลด พี่น้อง ความยาว3 เมตรพี่น้อง ความยาว3 เมตรเหล็กล้วนๆพี่น้อง ป้าดติโถ ลม
จากอำเภอคำพอง
กลางดีพี่น้อง
มาพบญาติที่หน้ากองอำนวยการเดี๋ยวนี้นะครับลูกไห้ลูก หรือกับความแดง
ครับพี่น้องรายการต่อไปเป็นของศิษย์ช่างแดงพี่น้อง บั้งไฟศิษย์วัดป่ายังหาบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อบั้งไฟตะไลหายเห็นบ่
ความยาว3 เมตร
บังไฟตะไลศิษย์วัดป่าหายพี่น้อง
4 นิ้วครึ่ง
เป็นบังไฟตะไลที่ติดลมบักไงแต่ว่าหายพี่น้อง เข้ากีบเมฆเลยพี่น้อง
เข้าก่อนเมฆบ่ออกเลย
บ่ออกเลยพี่น้องยังมาได้โพอยู่พี่น้อง ต่อไปบั้งต่อไปของศิษย์วัด ศิษย์ช่างแดงพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่พี่น้องบั้งไฟตะไลหายพี่น้อง <laughs> เกิดมาผมเคยเห็นนี่แหละล่ม9 เมตรพี่น้องหายไปได้กีบเมฆเลยพี่น้อง
ปลอดเหล้าปลอด
บั้งไฟตะไลหายพี่น้อง
บ่ได้ว่าปลอดบุหรี่ด้วยล่ะ
ศิษย์ช่างแดงพี่น้อง มาลุ้นศิษย์ช่างแดง เป็นตะไลหมื่นแข่งแล้วพี่น้อง จุดแล้วพี่น้อง ควนกรุบแล้วพี่น้อง
จุดแล้ววิ่งเข้า
โอ้ บั้งไฟศิษย์วัดป่ายังบ่ออกมาเลยพี่น้อง หายไปนำกีบเมฆพี่น้อง มาลุ้นบั้งไฟศิษย์ช่างแดงพี่น้อง
เข้าไปแล้วควันขโมง
มาลุ้นว่าศิษย์ช่างแดงสิเป็นจังไรพี่น้อง สิขึ้นบ่ อดีตเคยเป็นแชมป์เก่าพี่น้อง ศิษย์ช่างแดง ไปแล้วพี่น้อง องศาออกบ่งามมาได้พี่น้อง ไปจังเฉียง แต่ว่าขึ้นสุดยอดพี่น้อง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง ไปแล้ว
รูรอบข้างจะใช้หมุนครับผม
อ้าว มันเข้าแบบนั้น
รูดัน สองหมุนสองนะครับ แต่ว่า
โอ้ ไปงามพี่น้อง
ออกสี่รูโดยสมบูรณ์
ทีมงาน
ถือว่าใช้ได้นะครับ
ไปพี่น้อง
บั้งไฟตะไล 2 ล้าน
เข้าขี้ฝ้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
มีเพลงประจำ
ขนาดรุ่นบั้งไฟตะไลนี่ยังเข้าขี้ฝ้าพี่น้อง
เพลงที่จะใช้เปิด
ป๊าดโธ่ ฝ้าต่ำพี่น้องมื้อนี้
เพลงเปิดตัว
โอ้
เปิดตัวก็
เป็นอุปสรรคพี่น้อง
แจ้งที่กรรมการและประสานกับคอนโทรลได้เลยครับ
เรา
ครับ ขออนุญาตครับ
เปิดเพลงให้นะครับ
เข้าขี้ฝ้าอีกแล้วพี่น้อง
ขออนุญาตทางกองอำนวยการ ท่านอาจารย์
เอาเลยนะครับ บางอร่อยหอม
ครับ จากเสียงจากประธานกรรมการตัดสินเวลานะครับ
ว่า
ขออนุญาตแก้ไขข่าวเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่า
คุณพี่น้อย
บั้งไฟแตะพื้นแล้วขึ้นใหม่ก็เริ่มจับจากครั้งที่สองไม่ใช่นะครับ เราจะจับครั้งเดียว
ครับพี่น้อง บั้งต่อไปมาลุ้นของบักอร่อยหอมพี่น้อง สถิติบักอร่อยหอมเคยได้เวลา 1,000 ครับพี่น้อง 1,000 กว่าวินาทีพี่น้อง อร่อยหอมเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง
ไฟมาแล้วครับ
จุดแล้วครับพี่น้อง อร่อยหอมพี่น้อง สถิติ 1,000 กว่าพี่น้อง เคยทำมาแล้ว ตอนนี้วัดศิษย์วัดป่ายังบ่ได้ลงอยู่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ศิษย์วัด บักอร่อยหอมพี่น้อง เข้าแล้วครับ อร่อยหอม โอ้ ไปได้สวยงามพี่น้อง
สวยงามปากอร่อยหอม
ไปแล้วพี่น้อง อร่อยหอม สถิติ 1,000 กว่าวินาทีพี่น้อง มารอลุ้นพี่น้องว่าสิผ่านบ่ ไปแล้วครับ องศาบ่ได้เด้อครับ อร่อยหอม องศาออกไปจังเฉียงจักหน่อยพี่น้อง โอ้บินสูงพี่น้อง ป้าโถ สมราคาพี่น้อง
โอ้โหเสียง
เข้ากรอบเมฆบ่
ดุดันนะครับ
โผล่มาแล้วพี่น้องเบบล่ม
ช่างวันบอกว่าขอเถอะ รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยล่มกลางสมบูรณ์พี่น้องโอ้ยกลางแล้วพี่น้อง
แต่ว่า ช่างล่อนว่า
ล่มกลางสมบูรณ์พี่น้อง
อย่ามาขออย่ามาขอ
สวยงามพี่น้องเขาขี่ฟ้าบางๆจางจักหน่อยแต่ว่าล่มกลางพี่น้องสมบูรณ์ดี
ก็อย่าคุยได้นี่
กลางสมบูรณ์
ป้าพี่น้องบังไฟแต่ละค่ายเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ขออนุญาตนะครับ
ลำดับต่อไปเข้าเลยนะครับ
หมดเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
บรรยากาศคนนี่หลายครับพี่น้อง
เวลายังเป็นทางการโนเนมน้องจอยศิษย์วัดป่า 2520 อัน
ออกมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับผู้อัดบังไฟครับ900พี่น้องป้าโถ900พี่น้อง
939.19
นำมาแล้วพี่น้อง900 900พี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้อง900กว่าพี่น้องโว้ยสิวัดป่าพี่น้องอันนี้ผู้อัดพี่น้องนี่อันนี้ผู้อัดพี่น้องอัดบังไฟพี่น้อง นี่แหละพี่น้องผู้อัดบังไฟดิ ออก900กว่าพี่น้องบังไฟนำมาดับหนึ่งเลยพี่น้องมื้อนี้เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
คาดว่า
เนี่ยศิษย์วัดป่าพี่น้อง เป็นไหนเป็นไหนภูมิใจบ่อันนี้แหละครับพี่น้องผู้อัด สุดยอดสุดยอดสุดยอดตา
ทุบแล้วทุบแล้วสถิติ
บังไฟยังหลายพี่น้อง อันนี้ค่ายได้เนี่ยครับเนี่ย เอามันขึ้นความเพลินเด้อ
ช่างจิรอด
หันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ย มีแต่วัยรุ่นพี่น้องทีมงานเนี่ย วัยรุ่นล้วนๆพี่น้องมีแต่วัยรุ่นล้วนๆพี่น้องเลย เป็นบังไฟ การจอหัวพี่น้อง900กว่าพี่น้องศิษย์วัดป่าโอ้ยออกไปแล้วพี่น้องนำระดับหนึ่งเลยมื้อนี้ ทีมงานเฮตึมเลยพี่น้องโอ้ย
แต่ว่า
ทีมงานบังไฟตะไลพี่น้อง
หอมบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจ
ครับบอลลูนอีกบ้างพี่น้อง ถ่ายได้นอนี่นอ ขึ้นไปแล้วพี่น้องโอ้โห อันนี้ว่าหัวจักค่ายพี่น้องจักค่ายใดพี่น้องแต่ว่าบังไฟขึ้นสุดยอดพี่น้อง องศาดีพี่น้องบังไฟบ้างนี่ป้าดิโท เป็นบังไฟบินสูงมากๆเลยพี่น้อง ป้าดิโทบินสูงพี่น้อง
ลมจากกลางสมบูรณ์หรือเปล่า
โอ้ยองศาดีพี่น้องขึ้นสูงพี่น้องเลย มาลุ้นว่าลมที่กลางบ่พี่น้องลมเพื่อออกมาแล้วพี่น้อง อ้าวลมกลางสมบูรณ์พี่น้องป้าดิโทบักใหญ่เลยพี่น้อง
ลมกลางสมบูรณ์
โอ้ย
นะครับเพื่อความปลอดภัยการพัฒนาของเรา
สุดยอดพี่น้อง ลม
ต่อไปก็มีการติดเซ็นเซอร์
ป้าพี่น้องลมกลางสมบูรณ์ดี
มีโดรนติดตาม
ดีใจน้ำค่ายบังไฟเพิ่นพี่น้อง
รับประกันความปลอดภัย
แต่ว่าค่ายสีวัดป่ายังอยู่พี่น้องเลยยังหลายบังอยู่
เขตนอกเขตอันตรายห้ามเข้านะครับห้ามเข้า
อันนี้กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวพี่น้องโอ้
นะครับ
รอลุ้นพี่น้อง
เวลา
กลับมาลุ้นบังไฟศิษย์ช่างวันหนึ่งพี่น้อง ศิษย์ช่างวันหนึ่งขึ้นไปแล้วพี่น้อง โอ้องศาดีพี่น้องขึ้นเที่ยงที่นี่เลยพี่น้อง องศาดี ป้าดิโท มาลุ้นกันว่าบังไฟที่บินสูงได้บ่พี่น้อง
ความยาวของร่ม8 เม
ความยาวของลม8 เมตรพี่น้องอ้าวอ้าวอ้าวสะดุดพี่น้องสะดุดสะดุด ไปบ่ถึงดวงดาวพี่น้องสะดุด สะดุดพี่น้องสะดุดซ้อนลงมาแล้วพี่น้องโอ้โหไปบ่ถึงดวงดาวพี่น้อง ไปไม่ถึงดวงดาวยิงลงพี่น้อง บังไฟยิงลงพี่น้องปาโถ ไฟใหม่พี่น้องไปไม่ถึงดวงดาวพี่น้อง โอ้ยิงลงพี่น้องอย่างรวดเร็วเลยพี่น้องไฟใหม่พี่น้อง ไปไม่ถึงดวงดาวพี่น้องโอ้ยลมบ่กลางพี่น้องลงเอ็ด ปุ้มโอ้ยลงมาแล้วพี่น้อง เกือบใส่หลังคาเฮือนพี่น้อง
ขอความกรุณาเตือน
ไปบ่ถึงดวงดาวพี่น้องจังซี่แหละครับบังไฟตะไล
ล้ำเขตธงแดง
เมื่อขี้เกียจเสื้อบ่ได้พี่น้อง
ขอให้ถอยกลับอย่าล้ำเขตธงแดง
มื้อนี้คนเบิ่งหลายพี่น้องโอ้ย อันนี้ก็ศิษย์วัดป่าพี่น้อง
หลายคนนะครับเข้ามาในสวนยาง
เขาเจ้ากำลังทำกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวพี่น้อง ครับพี่น้องมารอลุ้นบั้งไฟแสน ยาว3 เมตรพี่น้องมาลุ้นของศิษย์วัดป่าอีกบั้งหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าบั้งที่แล้วจูดไปออก900กว่าน้ำที่หนึ่งอยู่พี่น้องตอนนี้ศิษย์วัดป่า อันนี้มาลุ้นรอลุ้นบั้ง ที่สองพี่น้อง ศิษย์วัดป่าพี่น้องนี่ครับผู้อัดบั้งไฟครับพี่น้องนี่เอ้ยสุดยอดพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เราอารมณ์ดีพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเราเฮ็ดอัดบั้งไฟผ่านพี่น้องเพราะฮู้จักกับเพิ่นพี่น้อง จุดแล้วพี่น้องศิษย์วัดป่าบั้งต่อไปพี่น้อง บั้งผ่านไปแล้ว900กว่า
ต่อไปนี้
กำลังบูชาไฟอยู่พี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อซูมบ่ไกลเพราะว่าใส่โทรศัพท์ถ่ายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิมีกำลังใจถ่ายเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไป ติดตามบักหลาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจุดแล้วพี่น้องศิษย์วัดป่าพี่น้อง ความยาว3 เมตร
ทั้งสี่รูแล้ว ท่าน
ท่อ4 นิ้วพี่น้องเล่าเหล็กพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องศิษย์วัดป่า โอ้ยไปเนียมๆพี่น้อง ไปเนียมๆพี่น้องโอ้ย ไปเนียมๆพี่น้องสุดยอดพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องโอ้ยองศา เสียยังน้อยพี่น้อง โอ้ยบินสูงพี่น้อง โอ้ยเข่ากี่ฟ้าพี่น้องเหลื่อมตา ลักษณะลมที่กลางว่าพี่น้องมาล้อรุ่น ลมกลางสมบูรณ์พี่น้อง โอ้ยลมบ่กลาง มาต่ำๆกลาง กลางโอ้ยขาดพี่น้องขาด ลมขาดพี่น้องโอ้ยเสียดายพี่น้อง ไฟแห้งบ่พี่น้องลมขาดพี่น้อง ลมขาดพี่น้องลมขาดโอ้ยตายตายตาย
ให้แงน
เสียดายพี่น้องบ้างนี่
ล่มมันหลุดนะครับล่มมันหลุด
ลมขาดโอ้ยตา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 ย
พี่น้องเห็นจังไหน
โอ้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยไว้ก่อน
ลมขาดพี่น้อง
เนี่ยใส่ในมุมบังไฟเด้อ
ตายตายลมขาดพี่น้อง บอกไปยังพี่น้องมารอรุ่นบางนี่ จุดแล้วพี่น้อง
เปิด รับประกันโดยฤาษีนายแดงครับ
จุดแล้วพี่น้องขึ้นไปแล้วพี่น้อง องศาดีพี่น้องโอ้ยขึ้นสวยงามพี่น้อง บัง3 เมตรล่ม8 เมตรพี่น้ององศาดี โอ้ไปบ่งามพี่น้องขึ้นที่แรกงามอยู่ เมื่อเจีย3เจีย4มีปัญหาพี่น้องเสียองศาเลยพี่น้องโอ้ยที่แรกขึ้นงามกว่านะพี่น้ององศาไปบ่ดีเลยพี่น้อง องศาไปบ่ดีพี่น้อง ไปลอยๆพี่น้องป้าดโธ เสียศูนย์พี่น้อง ล่มบ่กลางพี่น้องกลางบ่ โอ้ยล่มบ่กลางพี่น้องไฟใหม่ ไฟใหม่เส้นได้พี่น้องเหลือนิดนึงพี่น้องโอ้ยตาย
กำนันนั่งไม่ติดแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
กำนันนั่งไม่ติด
กลางแต่ว่ากลางบ่สมบูรณ์พี่น้อง
กลางจะไม่สมบูรณ์
กลางบ่สมบูรณ์พี่น้อง
มันแก้ไข
โอ้ยเสียดายพี่น้องเสียดาย
ทุกค่ายทำบั้งไฟขึ้น
แต่ว่าไฟขึ้นพี่น้องแต่ว่าลมกลางบ่สมบูรณ์ ตอนนี้เวลากัน4 โมงกว่าพี่น้องคนนี่โอ้เริ่มทยอยมาเรื่อยๆพี่น้อง บรรยากาศนี่หลายครับพี่น้องคนมื้อนี้ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาพาพี่น้องไปเบิ่ง บั้งไฟ10 ล้านอยู่เครื่องรถ10 ล้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาย่างมาเบิ่งคน ที่อยู่ฝั่งสุดท้ายพี่น้อง มาฝั่งสุดท้ายหม่องนี้คน มาเบิ่งหม่องคนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง อันนี้เต็มทุกพื้นที่พี่น้อง เต็มทุกพื้นที่ ย่างมาเบิ่งหม่องคนที่บ่หลายแต่ว่าหม่องหลายไปทายบ่ได้พี่น้องคนหลายคักย่างมาเบิ่งนี่พี่น้อง เต็มทุกพื้นที่พี่น้องคน อันนี้ถือว่าบางตานะพี่น้องถือว่าบ่หลาย เบิ่งกันโลดครับพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กแดงมาเบิดทุกรูปแบบพี่น้องเลย ครับพี่น้อง อันนี้พื้นที่นี่คนบ่ค่อยหลายพี่น้อง เพราะว่า คนไปหลายอีกอยู่ข้างหน้าพี่น้องแต่ว่าเริ่มหลายแห้งหลายครับพี่น้องเริ่มมาหลายแล้ว พอเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาโอ้ มาทุกสารทิศพี่น้องไกลๆมาเบิดพี่น้องเลย
ขอให้ท่านผู้ชมกลับออกมานะครับ
อันนี้เป็นธงที่เพิ่นกางบ่ให้ธงแดงนี่บ่ให้ล้ำเส้นพี่น้องแต่ว่า บ่ล้ำบ่ได้พี่น้องคนหลายมีหม่องอยู่เขาเลย ได้ลอดเข้าไปพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายครับพี่น้อง เบิ่งโลดโอ้ย เมื่อนี้พาพี่น้องเอาเบิ่งคนพี่น้องบรรยากาศในงาน การจุดบั้งไฟรอเบิ่งบั้งไฟตะไล10 ล้านพี่น้อง จุด16 นาฬิกาแต่ว่าบั้งไฟหมื่นผ่านไปแล้วพี่น้องจุดไปหลายบั้งแล้วอันดับหนึ่งยังนำอยู่1,200แล้วพี่น้องเด้อ1,200 วินาทีครับอันดับหนึ่ง อันดับที่สองยังนำอยู่939 วินาทีครับ ศิษย์วัดป่าพี่น้อง ศิษย์วัดป่ายังอยู่อันดับที่สองพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโลกคน ผู้เฒ่าผู้แก่มาเบิดพี่น้องเต็มทุกพื้นที่พี่น้องมื้อนี้ มานะครับขอสร้างให้เด้อ เบิ่งพี่น้องคน เบิ่งคนโลดพี่น้อง บ่มีห้องบ่องนั่งพี่น้อง เต็มทุกพื้นที่พี่น้องมื้อนี้บ่มีห้องบ่องนั่ง คนหลายครับพี่น้อง มารอลุ้นบั้งไฟตะไลแสนต่อพี่น้อง ครับพี่น้องก่อนสิมาเบิ่งบั้งไฟตะไลหมื่นที่เป็นจุดเขาแข่งกันพี่น้องกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวพี่น้อง มาเบิ่งให้ไล่ ลูกศิษย์ลูกหาค่ายศิษย์วัดป่าพี่น้องกำลังเล่นน้ำพี่น้องเลย ลูกศิษย์ลูกหาศิษย์วัดป่า
อ้าวท่านผู้ชมถอยออกมานะครับถอยออกมา
นะครับ กำลังเล่นล่างน้ำเล่นขี้ตมพี่น้อง
ช่างบั้งไฟบอกว่าให้ถอยมาหน่อยบังเกอร์จนเต็มหมดแล้วนะครับไม่มีที่ให้ช่างบั้งไฟเข้าแล้วนะครับตอนนี้
มารอลุ้น
คนผู้ชม
บั้งไฟ
ออกมาเด้อออกมาเด้อไม่มีที่หลบนะครับอันตรายนะครับ
อันนั้นต่อพี่น้อง
ให้เฉพาะช่างบั้งไฟที่จุดนะครับวิ่งมาหลบนะครับ
สื่อมวลชนกันหลายครับพี่น้องมื้อนี้ คนกันหลายพี่น้องโอ้บ่เคยเห็นคนหลายพี่น้อง หลายว่าสำงานกาชาดกาฬสินธุ์นี่หลายกว่าพี่น้องเลย มาเราลุ้นพี่น้องเราลุ้นบั้งไฟต่อพี่น้อง
ลูกหลานไป
บั้งไฟแสน
บังแน่นะครับเด้อถอยมาก ท้องบ่ออุสลักเดี๋ยวชมบั้งไฟก่อนครับเอาพร้อมแล้วทำการจุดแล้วครับ
ครับพี่น้องหลังจากเบิ่ง งานแล้วมาลุ้นบั้งไฟ
สองนะครับ
แสนต่อพี่น้องจุดแล้วพี่น้อง จุดแล้วพี่น้อง โอ้องศาดีครับพี่น้อง องศาสุดยอดพี่น้องบั้งไฟบินสูงพี่น้อง องศาเสียงทีรีเลยพี่น้อง ป้าดบั้งไฟบินสูงพี่น้อง อ้าวระยะสุดท้ายครับพี่น้องลมกลางบ่ลมดีแล้วพี่น้องเวิบ อ้าวลมขาดพี่น้องลมขาดโอ้ ลมขาดพี่น้องลมขาด ลมขาดพี่น้องปิวปิวลงมาแล้วพี่น้อง
ยังไม่สุด
ไม่สามารถที่จะ
โอ้ยลมบ่สามารถกางได้พี่น้องลมขาดพี่น้อง
ร่มไม่กลางนะครับขอให้ดูบั้งไฟด้วยนะครับแหงดูบั้งไฟทุกคน
งานเมืองเด้อบั้ง
บั้งใหญ่นะครับบั้งใหญ่ขอให้แหงดูบั้งไฟแล้วก็หา
6 นิ้วนะบั้งนี้
ลมขาดพี่น้องโอ้ย
ที่กำบังดีๆนะครับ
ใกล้ฮอดพื้นดินแล้วพี่น้องมีคนอยู่บ่เนาะ ใกล้แล้วพี่น้อง ไปไหมพี่น้อง ตุ่ม ลงแล้วพี่น้องโอ้ยลมขาดพี่น้องมาแล้วลุ้นบั้งต่อไปพี่น้อง
ลำดับต่อไปนะครับศิษย์คัมภีร์ลอยลมเบิกฟ้าหนึ่งนะครับ ศิษย์คัมภีร์ลอยลมเบิกฟ้าหนึ่ง
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา เที่ยวงานบุญบั้งไฟตะไล ล้านกุดหว้า บั้งไฟยังอยู่4-5บั้งพี่น้องยังบ่เบิดแต่ว่าเวลาตอนนี้ก็5 โมงค่ำแล้วพี่น้อง เลยว่าสิกลับพี่น้อง บั้งไฟมื้อนี้ก็สุดยอดคนก็หลายพี่น้อง คนหลายเลยพี่น้องโอ้งานละใหญ่ระดับจังหวัดเลยพี่น้องงานตะไลล้านกุดหว้าสุดยอดมื้อนี้ คนนี่บ่มีหัวหมองนางพี่น้อง ทุกพื้นที่พี่น้อง ของขายนี่ห่วยว่ามันตลาดพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อแลงหลังจากที่เฮาจุดบั้งไฟแต่บั้งไฟบ่ได้เบิดพี่น้องแต่ว่าสิกลับก่อนพี่น้องเพราะว่าเฮาสิกลับค่ำกว่านี้ย่านมัน รถหลายพี่น้อง
พ่อใหญ่อวย พ่อใหญ่สุวิทย์
หลายอีหลีพี่น้องคน
ที่มาจากร้อยเอ็ด มูสิเมื่อ
ของขายกันหลายพี่น้องของเล่นของขายโอ้ยเป็นงานใหญ่พี่น้องงานใหญ่อีหลีเลย คนนี่ย่างเข้าย่างออกตลอดพี่น้องคนนี่เบิ่งเอารถพี่น้องงาน บั้งไฟตะไลล้านกุดหว้าพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง
ยังไม่ได้สุดสายออกมา
ยังบ่ทันได้สุดอยู่พี่น้องคนยังหลั่งไหลขึ้นมหาชนคนหลายอีหลีพี่น้อง โอ้เป็นตนาภาคภูมิใจที่เทศบาลตำบลกุดหว้าเพิ่นจัดพี่น้อง ระยะทางกิโล2 กิโลเดี๋ยวคนเนี่ยโอ้ยพี่น้อง มันเป็นตลาดนัดเด้อพี่น้องในงานบั้งไฟตะไลล้านเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายอีหลีครับพี่น้องโอ้ย เห็นแล้วอบอุ่นพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างมืออีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เพราะว่าจะได้มีกำลังใจคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งต่อไป กดติดตามให้บักหลายได้อพี่น้องเด้อให้คนเบิ่งหลายๆจะได้มีเงินซื้อกล้องถ่ายคลิปถ่าย YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่ง แบบชัดๆพี่น้องอันนี้กล้องเอาโทรศัพท์ถ่ายยังบ่ค่อยชัดเจนพี่น้องโอ้ตาสอนผู้คน กดติดตามบักหลายหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ